สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟห้าสิบสี่นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะฮะผมมีรถ Compact SUV นะผมก็คือรถ SUV ขนาดไม่ใหญ่นั่นแหละนะครับผมขนาด Compact เล็กๆนะฮะมาแนะนำท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเป็นแบรนด์จากค่ายเยอรมันนะครับผมนั่นก็คือเจ้า Mercedes Benz GLA นะผมวันนี้มาพร้อมกับรุ่น สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะครับแล้วก็ สองร้อย Urban นะครับผมมีให้เลือกทั้งสองรุ่นย่อยเลยนะฮะในส่วนของ สองร้อย Urban เนี่ยเดี๋ยวผมจะต้องมาอธิบายแยกกันอีกที เพราะว่ามันมีอยู่ สอง คันนะผมและ สอง คันนี้เนี่ยมันมีความแตกต่างกันอยู่นะฮะท่านใดที่อยากจะรู้ข้อมูลติดตามรับชมมาในคลิปนี้ให้จบนะครับผมกับอีกคันหนึ่งคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุด สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะฮะมาพร้อมขุมพลัง สองจุดศูนย์ เบนซินนะผมพละกำลัง สองร้อยสิบเอ็ด แรงม้า สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะฮะพละกำลังเหลือเฟือเลย ใช้งานในเมืองนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่ามันจะเร่งไม่ออกนะฮะรถแรงมากๆนะผมและมีหลังคา panoramic glass roof ตามสไตล์ AMG ด้วยอ่าท่านใดที่สนใจนะผมไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะฮะแต่ก่อนที่เราจะไปชม ฝากท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมนะผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สั่นกระดิ่งนะผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่จะได้มีแจ้งเตือนด้วย แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เรามาดูนะผมกับเจ้า AMG ก่อนนะ ตัว Urban นี้ค่อยไว้ที่หลังนะผมเรามาดู AMG ก่อนดูตัวท็อปก่อนนะอ่าคันนี้นะผมเป็นรถ GLA สองห้าศูนย์ AMG Dynamic นะเป็นโมเดล ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก นะครับผมคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบหก เลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวนะฮะตอนนี้ผมเอาราคาพิเศษให้เลยนะ ราคาของเขาอยู่ที่ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมราคาหน้าป้ายนี่ หนึ่งล้านสองแสนหกหมื่นเก้าพัน ลดให้ สองหมื่น เลยนะ ไม่ต้องต่อแล้วนะ ลดให้ สองหมื่น ไปแล้วนะครับผมคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะฮะคุณได้อะไรบ้างในรุ่นนี้นะผมเรามาดูภายนอกก่อน ด้านหน้าไฟหน้าเป็นไฟหน้าอัตโนมัติ Bright Xenon นะครับยังเป็น Bright Xenon อยู่ยังไม่ใช่ แอล อี ดี นะเป็น Bright Xenon นะครับผมกระจังโครเมียมดาวใหญ่นะดาวใหญ่อยู่ตรงกลางเลยนะผมก็เป็นสไตล์ของ Mercedes-Benz ยุคใหม่ๆนะฮะในส่วนของกันชนนะผมก็เป็นการตกแต่งแพ็กเกจ AMG นะฮะก็จะดูสปอร์ตดูซิ่งนะผมก็จะทำเป็นลายตะแกรงตะแกรงแบบนี้ฮะให้มันเข้าชุดกับไอตัวดักลมด้านหน้าเนาะก็จะเป็นเข้าชุดกันนะครับแล้วก็ลิ้นด้านหน้า ตรงนี้เป็นสีเทาแบบด้านเป็นแบบด้านนะจับไปนี่คือสักๆมือเลยไม่ใช่แบบเงานะผมสีสันด้านหน้าสวยงามพร้อมใช้ไม่มีสะเก็ดหินเลยนะครับผมอ่านี่คือในโซนด้านหน้านะเรามาดูด้านข้าง ล้อแม็กนะเป็นล้อแม็กลาย AMG ห้า ก้านนะครับผมนี่มีตา AMG อยู่ตรงนี้นะครับผม เป็นขนาด สิบเก้า นิ้วนะฮะในรุ่น เอ เอ็ม จี คุณได้ล้อแม็กขนาด สิบเก้า นิ้วนะผมและ เอ เอ็ม จี ต้องขาดไม่ได้เลยนะ จานเบรกแบบเจาะรูนะฮะแล้วก็คาลิปเปอร์มีคำว่า Mercedes-Benz สลักเอาไว้ตรงนี้นะผมก็จะมีเฉพาะรุ่น เอ เอ็ม จี เท่านั้นถ้าเป็นรุ่น Urban เนี่ยจะเป็นแบบธรรมดานะผมแล้วก็จานเบรกก็จะเป็นแบบเรียบๆไม่ได้เจาะรูอะไรนะผมในส่วนของยางนะเป็นยาง Michelin Primacy โฟร์นะผมเป็นยาง Run Flat นะครับผมยางนิรภัยเนาะปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะเดือน สอง สัปดาห์ที่ หก ก็คือเดือน สอง ใช่ป่ะเดือนสองอ่าสัปดาห์ที่ หก คือเดือนสองนะผมยางอายุ หนึ่ง ปีกับอีกไม่กี่เดือนนะครับผมเนี่ยสภาพยังดีอยู่เลยใช้งานได้อีกยาวๆนะครับผมอีกประมาณปีกว่าๆเนาะค่อยเปลี่ยนนะผมสภาพยังดีอยู่นะมาดูคันจริงดีกว่านะผมอ่ะถ่ายขึ้นมาด้านบนกระจกมองข้างเป็นแบบพับเก็บอัตโนมัตินะฮะล็อกรถก็พับ ปลดล็อกเปิดประตูมันก็กางออกนะผมไม่ต้องมาคอยกดปงกดปุ่มอะไรนะผมเป็นแบบอัตโนมัติ และการดีไซน์ด้านข้างนะครับผมก็จะเป็นแบบ crossover นะฮะเป็น เอส ยู วี แบบสไตล์ crossover ด้านล่างตรงชายบันไดด้านล่างตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบ อะไรนะพลาสติกดำๆตกแต่งด้วยสีเงินนะครับดูสวยนะดูแบบเท่เลยนะดูแบบเท่เลยนะมีราวหลังคาด้านบนด้วยทำให้มันดูแบบทรงมันเหมือนลุยได้นะทรงมันเหมือนแบบออฟโรดหน่อยๆอ่ะเออดูเท่ดีนะผมแต่มันเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะไม่ได้ขับเคลื่อนล้อหลังแล้วก็ไม่ได้ขับเคลื่อนสี่ล้อด้วยเป็นขับเคลื่อนล้อหน้านะผมอ่ะและจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของรุ่น เอ เอ็ม จี หลังคาแก้วอ่ะมีหลังคาแก้ว panoramic glass roof นะเป็นแบบเปิดปิดไฟฟ้ามีม่านบังแดดให้นะผมไม่ต้องกลัวร้อนนะไม่ต้องแบบขับกลางวันแล้วหัวจะไหม้นะผมมันมีม่านบังแดดกันแสงนะผมมีให้แต่ว่ามันก็ยังแบบมีไอร้อนลงมาที่หัวอยู่นะครับผมอันนี้ก็บอกนะการใช้งานเนี่ยถ้าในเมืองไทยอะเนาะแดดมันแรงมากๆนะผมถึงมีม่านก็ยังร้อนกระบาลอยู่นะครับผมอ่ะมาดูด้านท้าย ด้านท้ายของ จี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะผมจุดเด่นๆของเขาคือการชนด้านท้ายนะครับการชนด้านท้ายเนี่ยจะเป็นการตกแต่งสไตล์ เอ เอ็ม จี นะผมด้านข้างนะมันจะมีเหมือนลักยิ้มสองข้างเห็นไหม มันจะมีเหมือนลักยิ้มแต่ว่า มันเป็นพลาสติกแบบตันๆนะมันไม่ได้แบบทะลุทะลวงได้นะเหมือนแบบรถซุปเปอร์คาร์บางแบรนด์เนาะมันจะทะลุได้นะผมมันจะแบบเป็นการรีดอากาศมาด้านหลังแต่คันนี้เนี่ยตกแต่งประดับไว้เฉยๆนะไม่ได้มีประสิทธิภาพอะไรนะผมเป็นแค่พลาสติกตกแต่งเนาะแล้วก็กันชนก็จะเป็นปลายท่อคู่นะผมมีสีเทาด้านด้านด้านล่างตรงนี้นะผมแล้วก็ทำเป็นร่องนะเห็นไหมทำจะเป็นร่องๆเป็นการจัดสรรอากาศด้านใต้รถนะครับผมดูเท่เลยนะและอีกอย่างหนึ่งฝาท้ายไฟฟ้า นี่แต่เขาไม่มี kick sensor นะเป็นฝาท้ายไฟฟ้าเฉยๆนะผมก็เปิดแบบ smooth smooth เลยนะผมพื้นที่การวางของมีให้เหลือเฟือนะครับไม่ต้องกังวลว่าจะวางกระเป๋านู่นนี่นั่นไม่ได้นะวางได้นะผมเป็น compact SUV แต่มีพื้นที่การเก็บของที่เยอะมากๆสามารถพับเบาะได้แบบ หกสิบ สี่สิบ ด้วยนะฮะ อเนกประสงค์มากนะผมวางของนู่นนี่นั่นได้นะผมรถแบบนี้เนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับ ผู้ใหญ่นะอาจจะไม่เหมาะกับผู้ใหญ่แบบวัยทำงานวัย มีอายุขึ้นไปหน่อยอ่ะมันจะเหมาะกับวัยรุ่นวัยมหาลัยแล้วพวกนี้นะดีไซน์มันจะดูกระทัดรัดกระทัดรัดนิดนึงนะผมขับง่ายๆคล่องตัวหน่อยอมีกล้องมองหลังด้วยลืมบอกนะมีกล้องมองหลังหนึ่งตัวนะเวลาถอยมันจะสไลด์ลงมานะผมเป็นการช่วยทนุถนอมเลนกล้องนะครับผมอ่ะก็จะเป็นสไตล์ Mercedes-Benz เขาเนาะสีสันสวยงามพร้อมใช้ไม่มีริ้วรอยเลยเรามาดูภายในในรุ่น เอ เอ็ม จี นะฮะ มันจะมีจุดจุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบก็คือหัวหมอนมันไม่สามารถที่จะปรับ สูงต่ำได้นะฮะโดน fix เอาไว้หัวหมอนเนี่ยเห็นไหมมันจะแบบดีไซน์มันสปอร์ตเนาะแต่ว่าจุดด้อยก็คือมันปรับตามสรีระของ ตัวเราไม่ได้บางทีแบบผมตัวสูงนั่งไปแล้วมันดันคอมันไม่ดันดันหัวไงมันปรับไม่ได้นะผมอันนี้คือจุดอ่อนเลยนะแต่ว่าข้อดีก็คือวัสดุที่เขาใช้เนี่ยเป็นกำมะหยี่นะตรงที่รองนั่งกับตรงที่ล็อกกับแผ่นหลังเราเนี่ยเป็นกำมะหยี่นะครับผมเอาไว้ทำให้ตัวเราเนี่ยไม่ลื่นหลุดจากเบาะนะผมช่วยยึดตัวเราให้ติดกับเบาะนะครับผมแล้วก็ด้านข้างเป็นหนังนะครับปีกซ้ายขวาเนี่ยจะเป็นหนังนะผมเพื่อความทนทานในการใช้งานนะครับผมทำไมต้องทำเป็นหนังด้านข้างเพราะว่าเวลาเราขึ้นรถลงรถเนี่ยเราจะตูดถัดๆขึ้นไปนะมันจะจะเป็นจุดที่ รับแรงเสียดสีแบบเยอะๆเลยอะนะเป็นหนังเนี่ยมันจะทนทานมากกว่านะครับผมอ่าแล้วก็การดีไซน์ก็ดูสวยนะผมแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังให้ด้วยนะไม่ต้องกลัวร้อนนะครับผมมีช่องแอร์ด้านหลังให้นะผมเป็นการเป่าลมช่วยระบายอากาศนะครับผมอ่ะทีนี้ มาดูเบาะหน้า ในส่วนของเบาะคู่หน้านะผม ก็เหมือนกันหัวหมอนโดน fix ปรับไม่ได้นะครับผมมันจะปรับไม่ได้เนี่ยมันจะโดน fix เอาไว้แต่ดีไซน์มันดูสวยนะดีไซน์มันดูสวยคือมันเหมาะกับวัยรุ่นนั่นแหละนะผมถ้าเป็นวัยผู้ใหญ่ขึ้นไปแบบว่า สามสิบห้า สี่สิบ ขึ้นไปอย่างเงี้ยอาจจะไม่ชอบนะดีไซน์มันจะดูแบบสปอร์ตจังวะปรับอะไรก็ไม่ได้นะครับผมเออมันจะไม่ชอบนะครับผมอันนี้ก็เป็นข้อด้อยนะผมแต่ข้อดีก็อย่างที่บอกวัสดุเขาดีนะฮะเป็นกำมะหยี่ผสมกับหนังนะครับผมดูสวยนะดูสปอร์ตดีนะครับผมแล้วฟังก์ชันมีอะไรบ้างก็มีเบาะปรับไฟฟ้ามีที่ด้านหลัง lumbar นะครับผมมี memory จดจำตำแหน่งของเบาะนะฮะมีให้ครบหมดนะครับผมเป็นเบาะปรับไฟฟ้าแบบคู่หน้ามี memory จดจำให้ทั้งคนขับแล้วก็คนนั่งด้านหน้าด้วยนะครับผมไม่ใช่คนขับอย่างเดียวนะค่อนข้างละเอียดเลยนะผมนะสวยนะสภาพสวยมากๆนะผมแล้วก็ปรับพื้นที่การรองขาได้ด้วยนะผมเวลาเราอยากจะผ่อนคลายนอนในรถอะไรอย่างนี้นะก็สามารถที่จะ ปรับตัวนี้ยืดออกมาได้นะผมเนี่ยปรับได้เห็นปะปรับยืดออกมานะผมเพื่อที่ว่าเวลาเราจะกึ่งนั่งกึ่งนอนนะพักผ่อนอะไรอย่างนี้นะก็สามารถที่จะทำได้นะครับผมอ่ะทีนี้พวงมาลัยนะครับในส่วนของพวงมาลัยในรุ่น เอ เอ็ม จี เนี่ยจะเป็นพวงมาลัยแบบ D-shape ท้ายตัดนะครับผมก็เอาไว้ก้าวขึ้นรถลงรถได้อย่างสะดวกหัวเข่าไม่ติดนะฮะแล้วก็มี multifunction มี Cruise Control แบบล็อกความเร็ว limit ได้นะครับผมมี Paddle Shift นะด้านหลังพวงมาลัยจะมี Paddle Shift ในรุ่น เอ เอ็ม จี Paddle Shift จะใช้เป็นสีเงินเงินนะฮะดูหรูหราดูไฮโซวัสดุดูพรีเมียมมากๆแต่ถ้าเป็นรุ่น Urban จะเป็นพลาสติกพ่นสีมานะครับผมจะแตกต่างกันเนาะอ่าแล้วก็หน้าปัดเรือนไมล์ก็จะเป็นแบบอนาล็อกนะฮะก็ตามสไตล์เบนซ์สมัยนู้นน่ะเนาะก็จะเป็นแบบ ตัว ดับเบิลยู สองศูนย์สี่ ดับเบิลยู สองหนึ่งสอง ก่อน Facelift นะผมรวมถึง G ซี แอล เอ อ่าคล้ายๆกันนะผมจะเป็นแบบเดียวกันเลยนะ ซี แอล เอ กับ จี แอล เอ เนี่ยจะเหมือนกันเลยนะครับผมในส่วนของตรงกลางก็จะเป็นเครื่องเล่น หน้าจอที่ไม่สามารถสัมผัสได้นะครับผมแสดงผลกล้องมองหลังด้วยแสดงผลข้อมูลเกี่ยวกับ command นะระบบการขับขี่ระบบตัวรถต่างๆนานาอยู่ในหน้าจอเดียวกันนะครับผมลงมาอีกก็จะเป็นปุ่มควบคุมนะครับเป็นปุ่มควบคุมเกี่ยวกับวิทยุนั่นแหละไม่มีอะไรมากนะครับผมแล้วก็ไฟฉุกเฉินนะฮะมีในส่วนของอะไรอะ โหมด Dynamic Select การขับขี่นะผมนู่นนี่นั่นที่เราเลือกใช้งานนะผมอยู่ทางด้านล่างเนาะลงมาก็จะเป็นเครื่องปรับอากาศเป็นแบบ Dual Zone แสดงผลเป็นหน้าจอดิจิตอลอยู่ด้านล่างนะครับผมมันอาจจะดูจำอยู่ต่ำไปหน่อยนะในส่วนของการปรับองค์ปรับแอร์อะไรพวกนี้ก็ต้อง ฝึกการใช้งานสัก สองสาม วันก็น่าจะคุ้นชินกันแล้วนะครับผมอ่ะแล้วก็คอนโซลกลางไม่มีเกียร์นะฮะ ในส่วนของคอนโซลกลางตรงที่พักแขนเนี่ยเกียร์หายไปไหนไม่มีเกียร์จะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวานะผมเป็นเกียร์เจ็ด speed Dual Clutch นะผมเป็นเกียร์แบบเดียวกับ ซี แอล เอ สองร้อย และ ซี แอล เอ สองห้าศูนย์ เอ เอ็ม จี นะครับผมคือมัน base มาจากรุ่นเดียวกันก็คือ A Class นะครับผมแล้วก็เอามาดีไซน์ให้มันแตกต่างจาก A Class นะครับผมก็จะประมาณนี้นะนี่เป็นข้อมูลนะมาฝากกันนะครับก็คือพื้นฐานเนี่ยมันคือ A Class นั่นแหละแต่เอามาทำให้มันดูสปอร์ตดูซิ่งขึ้นอ่ะเนาะก็ดูสวยดีนะครับผมอ่ะทีนี้ถัดมานะผม ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูรุ่น Urban นะผมเดี๋ยวขอสรุปคัน เอ เอ็ม จี ก่อนนะ คันนี้เนี่ยปี สองพันสิบหก นะเลขไมล์ หนึ่งแสนสามพัน กิโลราคาพิเศษกันไปเลยนะ หนึ่งล้านสองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมรุ่น เอ เอ็ม จี นะพาดูภายนอกภายในไปแล้วเรามาดูรุ่น สองร้อย Urban กันบ้างนะครับผมในรุ่นนี้มีสองคันนะไอ้สองคันนี้มันต่างกันอยู่นะ ดูยังไงมันต่างกันนะผมดูภายนอกแล้วมันเหมือนกันเลยว่ะเหมือนกันนะเหมือนไหม เหมือนกันนะแต่จริงๆแล้วมันมีความต่างกันอยู่นะผมไอ้เจ้าคันนี้เนี่ยคันนี้คันนี้นะมันเป็นรุ่นที่นำเข้า CBU นะผมก็คือไม่มีแอร์หลัง แอร์หลังไม่มีเว้ยแล้วก็แอร์อัตโนมัติ ที่เป็นหน้าจอในส่วนของเครื่องปรับอากาศอะแม่งไม่มีมันเป็นแบบบิดเหมือนเตาแก๊สนะผม รุ่นผลิตนอกนะเว้ยแต่แม่งแบบ option low มากๆนะครับผมอันนี้คือบอกเป็นข้อมูลนะฮะส่วนอีกคันหนึ่ง คันนี้ เป็นรุ่นผลิตไทยนะครับรุ่นผลิตไทยได้อะไรบ้างได้ฝาท้ายไฟฟ้าเว้ยได้แอร์อัตโนมัติแบบมีหน้าจอเว้ย แล้วก็ลายล้อแม็ก ต่างกันนะ ลายล้อแม็กต่างกันนะดูไหมนี่ดู นี่นะ นี่รุ่นผลิตไทยลายล้อแม็กก้านมันจะบีบเข้ามาเห็นไหม ก้านมันจะบีบเข้ามาแต่ไอ้คันนี้ รุ่นผลิตนอกก้านมันจะบานออก อ่าเห็นไหมวิธีสังเกตภายนอกนะก้านจะบานออกแบบนี้คือผลิตนอกก้านหุบเข้าผลิตไทยนะครับผมแล้วมี option ที่มันต่างกันอยู่ด้วยอย่างที่บอกฝาท้ายไฟฟ้าในรุ่นนี้จะมีในรุ่นนี้จะเป็นฝาท้ายแบบธรรมดาในรุ่นนี้ผลิตไทยมีแอร์อัตโนมัติหน้าจอดิจิตอลในรุ่นนี้เป็นแอร์แบบบิดธรรมดานะครับผมและไม่มีแอร์หลังด้วยเอออันนี้บอกเป็นข้อมูลนะผมหลายๆท่านเนี่ยสับสนโดนหลอกโดนเต็นท์อื่นหลอกแม่งรุ่น จี แอล เอ เหมือนกันนะมันก็เหมือนกันแหละพี่แม่งไม่เหมือน <laughs> อ่ะทีนี้เรามาดูรุ่นนี้ก่อน รุ่นที่ผลิตนอก CBU นะครับผม คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ รถปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์ หนึ่งแสนห้าร้อย โล หนึ่งแสนกับ ห้าร้อย โลนะ ราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับหนึ่งล้านสองหมื่นล้านต้นๆล้านหลักหมื่นล้านนิดๆคุณได้เบนซ์ไปขับแล้วล้านนิดๆนะครับผมอ่ะเลขไมล์ไม่เยอะด้วยนะเลขไมล์ไม่เยอะปี สองพันสิบสี่ เลขไมล์แค่แสนโลเองนะครับผมอ่ะภายนอกมีอะไรบ้าง คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันหกร้อย นะ หนึ่งพันหกร้อย แรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้าแรงบิด สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะครับ เครื่องอาจจะดูเล็กนะแต่ว่ามันก็ประสิทธิภาพดีนะผมด้านหน้าไฟหน้าแบบเดียวกันนะฮะเป็นไฟหน้า Bright Xenon เป็นไฟหน้า Bright Xenon มีไฟ แอล อี ดี Daytime Running Light เหมือนกับตัว AMG เลย แต่การตกแต่งกันชนจะแตกต่างกันนะผมในรุ่น Urban เนี่ยเขาจะมีไฟตัดหมอกเห็นไหมดวงเล็กๆตรงนี้ จะมีไฟตัดหมอกนะผมและการตกแต่งกันชนจะเป็นสีสแตนเลสนะครับจะเป็นสีสแตนเลสนะ มันจะไม่ได้สีด้านๆแบบ AMG นะผมอันนี้เป็นสแตนเลสเงาๆสวยๆคล้ายๆโครเมียมกึ่งเงากึ่งด้านนะครับผมนี่อันนี้โครเมียมแบบเงามันจะเงาแวบอันนี้จะเป็นโครเมียมแบบจะเงาก็ไม่เงาจะด้านก็ไม่ด้านนะครับผมนี่การดีไซน์ก็แตกต่างกับตัว AMG อยู่นะครับผมอันนี้มันจะดูไม่ค่อยสปอร์ตเท่าไหร่เนาะมันจะดูแบบพื้นๆนะฮะ ด้านข้าง นี่เลยล้อแม็กนะผม บานออกบานออกนะล้อแม็กนะครับผมขนาดเท่าไหร่ขนาด สิบเก้า นิ้วเฮ้ยขนาดเท่ากับ AMG เลยขนาด สิบเก้า นิ้วนะผมแต่จานเบรกเขาเนี่ยเป็นแบบเรียบนะครับแล้วก็คาลิปเปอร์ไม่มีคำว่า Mercedes-Benz สลักเอาไว้เป็นแบบธรรมดาเหมือนรถทั่วไปนะผมไม่ได้แบบดูสปอร์ตดูซิ่งอะไรนะครับผมแล้วก็การตกแต่งด้านข้าง มันก็จะเป็นสีดำแบบด้านๆเลยเป็นพลาสติกเลยนะนะเป็นสีดำแบบด้านๆเลยไม่มีแบบสีเงินเงินเงาเงาเทาๆไม่มีนะครับก็จะเป็นพื้นๆแบบนี้นะผมจะต่างกับตัว AMG อยู่นะราวหลังคายังมีอยู่นะ ราวหลังคายังมีอยู่แต่หลังคาไม่ใช่หลังคาแก้วเป็นหลังคาธรรมดานะครับผมอ่ามือจงมือจับอะไรก็ เป็นสีเดียวกับตัวรถเหมือนกันนะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมากนะผมจะต่างกันตรงเนี้ยการตกแต่งนี่แหละ การตกแต่งภายนอกเนี่ยจะต่างกันกระจกมองข้างก็พับเก็บไฟฟ้าเหมือนกันอัตโนมัติด้วยเวลาเราล็อกรถนะครับอันนี้ก็เป็นออปชั่นในรุ่น Urban มาดูด้านท้าย ด้านท้ายนะฮะ GLA สองร้อย นะ GLA สองร้อย ไฟท้าย แอล อี ดี เหมือนกันมีกล้องมองหลังเหมือนกัน การตกแต่งปลายท่อคู่เหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาไม่ใช่เป็นแบบพลาสติกเป็นแบบสีเทาด้านนะเป็นคล้ายๆโครเมียมอ่ะเออเนี่ยเป็นคล้ายๆโครเมียมนะผมและ ฝาท้าย แบบธรรมดา ไม่มีไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเขาไม่มีระบบไฟฟ้าในรุ่นนี้นะในรุ่นที่ไม่ใช่ผลิตไทยนะจะเป็นฝาท้ายธรรมดานะครับ พื้นที่การเก็บของก็มีเท่ากันกับตัว เอ เอ็ม จี เบาะพับได้ หกสิบ สี่สิบ เหมือนกันนะครับผมด้านล่าง ไม่มียางอะไหล่นะครับยางอะไหล่ไม่มีเหมือนกันนะครับผมเพราะว่าใช้ยางรันแฟตเนาะก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของฟังก์ชันโดยรวมนะทีนี้เรามาดูห้องโดยสารนะครับผมในรุ่นผลิตนอก หรือว่านำเข้า CBU นะครับ การตกแต่ง เบาะ ก็จะเหมือนกับ เอ เอ็ม จี ทุกประการหัวหมอนปรับไม่ได้ ปรับไม่ได้โดน fix เอาไว้เหมือนกันเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าวัสดุที่ใช้จากที่เป็นกำมะหยี่นะครับจะกลายเป็นผ้าตรงนี้เป็นผ้า นะครับผมไม่ใช่หนังนะเป็นผ้านะผมผสานกับ วัสดุที่เป็นหนังตรงปีกด้านข้างนะครับผมอ่าแล้วก็ภายในก็จะเป็นสีเบรด เป็นสีเบรดแบบครีมครีมสว่างสว่างนะครับผมเนี่ยนะนี่คือการตกแต่งของรุ่น หนึ่งจุดหก Urban ที่ผลิตนอกนะครับผมช่องแอร์หลังไม่มี นะไม่มีช่องแอร์หลังนะครับผมอย่างที่บอกเมื่อตอนที่มาดูคันนี้คันแรกนะ ไม่มีแอร์หลังนะอันนี้คือจุดด้อยเลยนะในรุ่นนำเข้านะผมอ่ะมาดูด้านด้านหน้านะครับผม ในส่วนของด้านหน้าพวงมาลัยไม่ใช่ D shape นะ พวงมาลัยเป็นกลมๆนะครับไม่ใช่ D shape นะแต่ก็ยังมีฟังก์ชันให้ครบทุกประการเนี่ยก็มี multifunction มี paddle shift มี cruise control นะครับผมมีให้ครบหมดแล้วก็ระบบเกียร์ก็จะอยู่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวาคือเหมือนกันนะครับเหมือนกันในส่วนของหน้าจอก็จะเป็นขนาดเล็กไม่ใช่ขนาดใหญ่นะเป็นเครื่องเล่น command ขนาดเล็กนะครับผมหน้าจอมันจะดูเล็กๆดูไม่สวยอะ่ะเอางี้ดีกว่ามันดูไม่สวยนะผมแล้วก็ในส่วนของแอร์ด้านล่างมันก็จะไม่มีหน้าจอนะเห็นไหม หน้าจอไม่มีนะครับผมลงมาไม่ใช่ตรงนั้นลงมาอีกตากล้องนั่นแหละเห็นปะเป็นระบบแอร์แบบใช้บิดบิดเอานะฮะซึ่งมันดูกระหลงโป้งมากๆนะครับน่าจะให้มาหน่อยนะแอร์ดิจิตอลแบบมีหน้าจอสวยๆเหมือน เอ เอ็ม จี เนาะในรุ่นนี้ยังไม่มีนะเพราะว่าต่างประเทศเขาไม่นิยมกันเหรอก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแต่ในรุ่นนี้เขาไม่ให้มานะอันนี้ก็บอกเป็นข้อมูลนะแต่ราคามันได้ ในราคามันแค่ล้าน เท่าไหร่นะล้านสองหมื่นป่ะ คันนี้เออล้านสองหมื่นเก้าพันบาทไงคุณได้ขับเบนซ์แล้วไงเนาะออปชั่นบางสิ่งบางอย่างมันก็จะดูแบบดูโลโลหน่อยเนาะแต่ว่าถ้าคุณเน้นเรื่องของประสิทธิภาพ การขับขี่ช่วงล่างระบบเกียร์คำว่าเบนซ์นะ มันก็โอเคนะแต่ว่าความสะดวกสบายความเท่อะไรพวกนี้อาจจะสู้ไม่ได้นะครับผมอ่ะอันนี้ก็ฝากไว้นะปี สองพันสิบสี่ ไม่แค่แสนเดียวเองนะครับผมราคา หนึ่งล้านสองหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับ จี แอล เอ สองร้อย หนึ่งจุดหก Urban ดับเบิลยู หนึ่งห้าหก คันนี้นำเข้านะ CBU เรามาดูคันนี้ต่อนะฮะ คันนี้เป็นรุ่นผลิตไทยนะครับผลิตไทย ซี เค ดี อ่า ซี เค ดี นะครับผมผลิตไทย ด้านหน้าเหมือนกันหมดเหมือนกันหมดเลยเห็นไหม เหมือนกันหมดเลยนะครับผมกระจังไฟหน้ากันชนหน้าการตกแต่ง คือเหมือนกับรุ่นผลิตนอกทุกอย่างนะครับไฟหน้า Bright Xenon Auto การตกแต่งด้านหน้าเป็นโครเมียมกึ่งเงากึ่งด้านเหมือนกันเลยนะเหมือนกันหมด มาดูด้านข้างนี่ ล้อ นี่นะฮะ ล้อลายล้อหุบเข้านะลายล้อหุบเข้าแบบนี้หุบเข้าขนาดสิบแปดนะครับ ล้อเนี่ยเล็กลงมาหนึ่งนิ้วนะเป็นล้อขนาดสิบแปดนิ้วนะครับผมแต่ลายมันคล้ายๆกันนะฮะในส่วนของจานเบรกก็เป็นแบบเดียวกันคือไม่มีเจาะรูแล้วก็คาลิปเปอร์ไม่มีคำว่า Mercedes-Benz นะครับผมแล้วก็การตกแต่งด้านข้างนี่ฮะ คือเหมือนกันเลยนะฮะชายด้านล่างเป็นพลาสติกสีดำด้านกระจกมองข้างพับเก็บไฟฟ้าอัตโนมัติมีราวหลังคาให้เหมือนกันนะครับผมคือเหมือนกันเลยนะครับไล่มาถึงด้านท้ายของตัวรถนะ ด้านท้ายของตัวรถก็เหมือนกัน จี แอล เอ สองร้อย นะฮะ จี แอล เอ สองร้อย มีกล้องมองหลังปลายท่อคู่การตกแต่งกันชนดูเหมือนกันเลยทุกอย่าง ทุกอย่างเหมือนกันหมดนะฮะไม่มีอะไรแตกต่างแต่สิ่งที่ต่างในรุ่นผลิตไทย ฝาท้ายไฟฟ้า คุณได้ฝาท้ายไฟฟ้านะครับนี่ฝาท้ายไฟฟ้ามีให้นะครับแล้วก็พื้นที่การวางของเท่ากันหมดนะ พื้นที่การวางของเหมือนกันเลย เหมือนกันหมดเห็นไหม คือเหมือนกันหมดได้ออปชั่นเพิ่มมาหนึ่งอย่างก็คือ ฝาท้ายไฟฟ้านะผมและสังเกตอะไรไหม หัวหมอน หัวหมอน ปรับได้แล้วนะ หัวหมอนปรับได้แล้วนะครับผมท่านใดที่ชอบ จี แอล เอ แต่ว่าติดเรื่องของเบาะ ในรุ่นที่ผลิตไทยเนี่ยเขาแก้มาให้แล้วนะ ก็คือสามารถที่จะปรับหัวหมอนได้นะครับผมและวัสดุที่ใช้เป็นหนังทั้งตัวนะครับ เป็นหนังทั้งตัวไม่มีผสมและไม่ใช่แบบกำมะหยี่ผสมไม่ใช่แบบผ้าผสม นะเป็นหนังทั้งตัวนะผมแล้วหัวหมอนปรับสูงต่ำได้แล้วนะครับและสิ่งที่เพิ่มมาอีกอย่างหนึ่งในรุ่น จี แอล เอ สองร้อย ก็คือ ช่องแอร์ มีช่องแอร์ด้านหลังมาให้แล้วนะครับผมนะรุ่นแรกโดนบ่นไง นะพอมารุ่นที่ผลิตเองก็เพิ่มให้เลยนะคนไทยชอบใส่มาให้เลยนะครับผมนี่ข้อดีของเบนซ์ตรงนี้แหละลูกค้า complain อะไรไปเขาก็เอามาปรับปรุงในรุ่นต่อไปนะครับผมอ่ะเบาะด้านหน้า เบาะปรับไฟฟ้าหัวหมอนปรับได้และผมชอบอย่างหนึ่งของหัวหมอนคือปรับดันหัวได้นี่เดี๋ยวปรับให้ดู เนี่ยมันจะมีปุ่มอยู่นี้นะมีปุ่มอยู่นี้นะเรากดเราก็ปรับดันหัวได้แบบนี้เนี่ยเห็นไหม ชอบดันหัวไม่ชอบดันหัวก็ปรับลงมา โคตรดีเลยปรับได้ละเอียดด้วยนะ ปรับได้ละเอียดด้วยนะผมก็คือ main lumbar ดันหลังนะครับมีดันหลังให้เหมือนกันปรับไฟฟ้าเหมือนกันมี memory จดจำตำแหน่งให้เหมือนกับตัว เอ เอ็ม จี เลยนะครับผมแล้วก็เพิ่มเรื่องของหัวหมอนปรับได้มานั่นแหละนะ ดีมากนะครับดีมากพวงมาลัยหน้าตาเปลี่ยนไปนะเป็นพวงมาลัยทรงกลมแต่ดีไซน์มันดูสวยขึ้นนะผมออปชั่นเหมือนกันหมดนะฮะมี cruise control แบบตั้ง limit ความเร็วได้มีระบบเกียร์ที่ด้านหลังพวงมาลัยฝั่งขวามี paddle shift นะฮะมีในส่วนของระบบไฟหน้าอัตโนมัติให้นะผมแล้วก็เครื่องเล่นนะ เครื่องเล่นหน้าจอใหญ่ขึ้น นะ เครื่องเล่นหน้าจอใหญ่ขึ้นนะผมจะต่างกับไอตัวเมื่อกี้นะที่ผลิตนอกนะหน้าจอเล็กใช่ไหมนี่หน้าจอใหญ่ขึ้นนะครับผมนะแล้วก็ฟังก์ชันทุกอย่างก็คล้ายๆกับตัว เอ เอ็ม จี เลยมีกล้องมองหลังมีระบบ command ออนไลน์เช็คข้อมูลตัวรถความผิดปกติต่างๆตั้งค่า ambient light นู่นนี่นั่นเหมือนกันหมดนะครับผมในส่วนของระบบแอร์ก็เป็นระบบออโต้มีหน้าจอแล้วอ่าเห็นไหม ในรุ่นผลิตไทยมันจะดีตรงนี้แหละคือออปชั่นเขาจะให้มาค่อนข้างเยอะนะฮะผลิตเองไงผลิตเองก็สามารถที่จะเลือกออปชั่นใส่เข้ามาในรถได้นะผมเพื่อลูกค้าคนไทยนะโคตรดีเลยนะ โคตรดีเลยนะครับผมอ่ะ ราคาบอกไปยังยังไม่ได้บอกราคาลืมได้ยังไงคันนี้ รถปี สองพันสิบเจ็ด นะฮะ ตัวรถปี สองพันสิบเจ็ด นะครับผม เลขไมล์ หนึ่งแสนสี่พัน กิโล หนึ่งแสนกับ สี่พัน กิโลนะในส่วนของราคานะผม หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับสำหรับรุ่นนี้ จี แอล เอ สองร้อย หนึ่งจุดหก Urban นะฮะคันนี้เป็นรุ่นผลิตไทย ซี เค ดี ออปชั่นจะดีหน่อยนะคันนี้ออปชั่นจะดีหน่อยหัวหมอนปรับได้ ราคา หนึ่งล้านเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมนะสำหรับสามคันนี้นะผมท่านใดที่สนใจนะผมไม่ว่าจะเป็น เอ เอ็ม จี ไม่ว่าจะเป็นตัว จี แอล เอ Urban สองร้อย ที่เป็นรุ่นผลิตนอกหรือจะเป็นรุ่นที่ผลิตในไทยออปชั่นดีๆหน่อยโทรมาสอบถามได้นะครับผมที่ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมทั้งสามคันนี้รถสวยทุกคันไม่ต้องกังวลว่า จะมีชนหนักจะมีพลิกคว่ำจะมีจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถัง ไม่ต้องห่วงรถสวยทุกคันนะผมการันตีเลยนะไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำให้คุณได้กังวลใจแน่นอนนะครับผมและราคาผมพิเศษจากหน้าป้ายไปคันละ สองหมื่น บาทนะผมสนใจก็รีบติดต่อมาเลยนะผมที่เบอร์เดิมนะบอกไปแล้ว ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า หรือจะมาชมคันจริงได้ที่โชว์รูมห้าสี่นิวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะผมอยู่ติดถนนราชพฤกษ์เลย search Google Map ว่าห้าสี่นิวัฒน์สาขาราชพฤกษ์ก็มาได้มาถูกแน่นอนเพราะว่ามันติดถนนใหญ่ไม่หลงนะฮะสำหรับวันนี้ผมฝากไว้เพียงเท่านี้นะผมและพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า แปดพัน คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ ฟอร์ ชัวร์ ดอท คอม